สวัสดีค่ะ ฟ้าใสณภัทชาค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องแมวมาฝากกันค่ะ แมวเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีความน่ารักอยู่ในตัว ตามความเชื่อเกี่ยวกับแมวนั้นมีหลากหลายความเชื่อ แมวมีทั้งให้โชค และก็ยังเป็นลางบอกเหตุการณ์ต่างๆด้วยค่ะ แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคล แต่ละพื้นที่ เดี๋ยวเราจะนำความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องแมวมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ความเชื่อเรื่องแมวเกี่ยวกับโชคลาภ การงาน ตามความเชื่อของคนญี่ปุ่น มีมานานกว่า 400 ปีแล้ว ตามตำนานเล่าว่า มีหญิงชราคนหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น เธอมีฐานะยากจนมาก แต่ก็พยายามจะเจียดอาหารเท่าที่มี แบ่งเลี้ยงแมวที่เธอรัก แต่แล้ววันหนึ่ง เธอก็ไม่สามารถเลี้ยงแมวตัวนั้นต่อไปได้อีก เธอจึงนำมันไปปล่อย คืนนั้น เธอนอนร้องไห้ด้วยความเสียใจ แล้วเธอก็ฝันเห็นแมวมาบอก ให้เธอปั้นรูปแมวด้วยดินเหนียว แล้วจะทำให้โชคดี หญิงชราตื่นขึ้นมา ก็ปั้นรูปแมวด้วยดินเหนียวตามความฝัน วันนั้นมีแขกมาหา และขอซื้อแมวตัวนั้นไป ยิ่งหญิงชราปั้นรูปแมวมากเท่าใด ก็มีคนมาขอซื้อมากขึ้นเท่านั้น ในที่สุด เธอก็มีเงินมากพอที่จะเลี้ยงแมวที่เธอรักตลอดไป หลังจากนั้นมา คนญี่ปุ่นก็มีความเชื่อว่า แมวเป็นสัตว์นำโชค จึงมีการทำแมวกวักที่เราได้เห็นกันทั่วไป แต่มีข้อสังเกตด้วยว่า แมวที่กวักมือซ้าย จะเรียกคนเข้าร้าน ยิ่งยกแขนกวักสูงแค่ไหน ก็เรียกคนได้มากแค่นั้น แต่ถ้าเกิดแมวกวักมือขวา เป็นการเรียกเงินทองและความโชคดีเข้าบ้าน ส่วนแมวสามสี กวักมือซ้าย จะถือว่าโชคดีที่สุด จะมีเงินทองไหลมาเทมา แมวสีดำ ผู้หญิงญี่ปุ่น มีความเชื่อว่า สามารถใช้เป็นเครื่องราง ป้องกันภัยอันตรายทั้งปวงได้ แมวกวักนำโชคญี่ปุ่น กวักมือซ้าย จะนำโชคลาภด้านการงานมาให้ กวักมือขวา จะนำโชคลาภมาให้ แมวถือลูกแก้ว แมวพนมมือ เป็นการขอพร ทำให้เราสมความปรารถนา ความเชื่อเรื่องแมวเกี่ยวกับสภาพดินฟ้าอากาศ หากแมวจามนั่นหมายความว่าฝนกำลังจะตก และหากแมวจาม3 ครั้ง ให้ระวังเจ้าของแมวจะเป็นหวัด หากแมววิ่งวุ่นไปมาและลับคมเล็บไปทั่ว แสดงว่าลมพายุกำลังจะมา และหากแมวนิ่งสงบ ลมพายุเหล่านั้นจะพัดผ่านไป หากแมวทำความสะอาดหูของมัน ให้ระวังฝนที่กำลังจะเทลงมา หากแมวกลิ้งเกลือกบนหญ้า คุ้ยเขี่ยดิน และมีท่าทีตื่นตระหนก จะมีฝนตกหนักในอีกไม่ช้า หากแมวมีอาการวิตกกังวล เดินไปเดินมาไม่หยุด จะมีลมแรง หากแมวนอนหงายท้อง หน้าเตาผิง จะเกิดแม่คะนิ้งในค่ำคืนนั้น หากแมวออกเที่ยวกลางคืนและส่งเสียง งาว งาว ดังลั่น จะเกิดสภาวะอากาศย่ำแย่ ติดต่อกันหลายวัน ความเชื่อเรื่องแมวในด้านเกษตรกรรม ในยุคโบราณ ยุคที่เกษตรกรพื้นเมือง ใช้สัตว์บูชาเทพเจ้า เพื่อขอให้มีฤดูกาลที่เอื้อต่อการเพาะปลูก และขอให้มีดินอุดมสมบูรณ์ เพื่อผลผลิตจำนวนมาก หนึ่งในสัตว์ที่ใช้เป็นเครื่องสังเวยเทพเจ้า ก็คือ แมวนั่นเอง ในอดีต เกษตรกรชาวฝรั่งเศส และชาวเยอรมันมีความเชื่อกันว่า หากพวกเขาเลี้ยงดูแมวให้อยู่ดีกินดีมากที่สุด ในวันแรกของฤดูการเก็บเกี่ยว พวกเขาจะได้ผลผลิตทางการเกษตรที่อุดมสมบูรณ์มากที่สุด ตามความเชื่อเรื่องแมว หากเกษตรกรฆ่าแมว จะทำให้สัตว์เลี้ยงของเขาตายอย่างปริศนา และหากใครเตะแมว จะทำให้เป็นโรคข้อเสื่อม แมวดำอยู่เหนือหลุมฝังศพใหม่ หมายถึง ภูตผีได้รับวิญญาณ แมวสองตัว ต่อสู้กัน เหนือหลุมฝังศพ มันกำลังต่อสู้เพื่อดวงวิญญาณของผู้ตาย ถ้าคนป่วยเห็นแมวต่อสู้กัน เขากำลังจะตาย แมวไม่พักอยู่ในบ้านของคนที่กำลังจะตาย แมวดูดดวงวิญญาณจากเด็กทารกในด้านโชคลาภ เสียงแมวจามนำโชคมาสู่ทุกคนที่ได้ยิน คนแปลกหน้ามาเยี่ยมบ้านจะโชคดี ถ้าพวกเขาจูบแมวในบ้าน การเห็นแมวขาวระหว่างวันจะทำให้โชคดี แต่ถ้าเกิดเห็นตอนกลางคืน จะทำให้โชคร้าย ความเชื่อเรื่องแมวเกี่ยวกับความฝัน ฝันเห็นแมวสามสี จะมีโชคในเรื่องของความรัก ฝันเห็นแมวสีส้ม จะมีโชคในเรื่องการเงินและธุรกิจ ฝันเห็นแมวลายแถบ จะมีโชคเกี่ยวกับบ้าน และโชคจากคนที่อยู่อาศัยภายในบ้าน ฝันเห็นแมวสีเทา จะสมหวังตามที่ใฝ่ฝันไว้ ฝันเห็นแมวสามสี หรือแมวหลากสีผสมกัน จะได้เจอเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่า ฝันเห็นแมวต่อสู้กัน ระวังจะเจ็บไข้ได้ป่วย หรือจะทะเลาะวิวาทกับคนรอบข้าง ความเชื่อเรื่องแมวเกี่ยวกับการทำนายทายทัก และเวทมนต์คาถาในด้านความรักและมิตรภาพ คนโสดที่กำลังมองหาคู่ชีวิต ให้นำขนแมวสามเส้น วางไว้ใต้หมอน จะฝันเห็นรักแท้ เมื่อถูกขอแต่งงาน หากไม่สามารถตัดสินใจได้ ให้นำขนแมวสามเส้น ห่อในกระดาษและวางไว้ใต้ธรณีประตูบ้าน1 คืน ตอนเช้าแกะห่อกระดาษออก และดูรูปทรงขนแมวที่รวมตัวกัน หากเป็นตัว Y หมายถึงตกลง และหากเป็นตัว N หมายถึงไม่ตกลง เกร็ดความเชื่อเรื่องแมวดำ แมวดำหมายถึงลางร้าย ภัย อาถรรพ์ ในคติความเชื่อของคนโบราณ เปรียบดังเงาร้าย ที่เชื่อกันว่าหากเข้าใกล้ชีวิตใคร จะหาความสุขไม่ได้ มีทุกภัย ที่ประดังประเดเข้ามาอย่างไม่คาดฝัน ในบรรดาลางร้ายที่แสดงออกมาในรูปแบบต่างๆนั้น แมวดำจัดเป็นตัวแทนแห่งลางร้าย ความเชื่อเรื่องแมวดำไม่ได้มีที่ระบุมาแน่ชัด หากแต่เป็นเพียงข้อสันนิษฐานที่นักประวัติศาสตร์ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ เนื่องจากคติความเชื่อเรื่องแมวดำไม่ได้มีมาเฉพาะในไทยเท่านั้น แต่มีมาหลากหลายเชื้อชาติ หลากหลายภาษา โดยเฉพาะในตำนานเก่าแก่ของอินเดียโบราณ เชื่อกันว่าแมวดำเป็นสัตว์ผี เป็นพาหนะของพระสัตถี เทวีแห่งความตายของทารก หรือแม่ซื้อประจำตัวเด็กในวันที่ 6 ซึ่งพระสัตถีเป็นเทวีที่มีอิทธิฤทธิ์ หากใครเห็นแมวดำที่ไหน มักต้องเห็นพระสัตถีปรากฏกายขึ้นที่นั่น และจะมีเด็กทารกหรือคนตายที่นั่นด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะในงานศพ จะระมัดระวังไม่ให้แมวมาถูกต้องศพ ด้วยความเชื่อที่ว่าอาจจะเกิดมลทินกับศพนั้นๆ ไปตลอด ในคติความเชื่อของคนจีนโบราณ ถือว่าหากแมวข้ามศพ ผีนั้นจะดุร้าย ต้องเอาตะไคร้หรือเหล็กมาวางไว้บนอกศพ จึงจะไม่เป็นไร เช่นเดียวกันกับในความเชื่อของแขกมาลายู ที่ต้องเอาตะไคร้หนีบ มาวางไว้บนอกศพ เผื่อว่าแมวมากล้ำกลาย เขามาใกล้ศพหรือถูกศพ เหล็กตะไคร้จะเป็นเครื่องบังคับ ไม่ให้ศพลุกขึ้นมา กลายเป็นผีร้าย เป็นที่หวาดเกรงของชาวบ้านได้ แมวจัดเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีมากกว่าความเป็นสัตว์เลี้ยงธรรมดา ในแง่ที่ว่ามันเป็นสัตว์สัญลักษณ์แห่งความเชื่อของคน เป็นตัวแทนความศักดิ์สิทธิ์และเหนือจริง จนมีคำโบราณกล่าวไว้ว่า หากฆ่าแมวสักตัว ถือเป็นบาปหนักหนา เท่ากับฆ่าเณรรูปหนึ่งเลยทีเดียว ฝั่งยุโรป คนอเมริกาและไอร์แลนด์ นับว่าแมวดำเป็นสัตว์โชคร้าย เข้าใจกันว่ามันนำพาความชั่วร้ายให้เข้าใกล้ตัวคุณ ในอดีตมีความเชื่อกันว่า เจ้าสาวจะมีชีวิตคู่ที่เปี่ยมสุข ถ้าแมวดำจามใกล้ๆ ในวันแต่งงาน ย้อนหลังไปในสมัยโบราณ นักบวชดรูอิดเชื่อว่าแมวดำเป็นมนุษย์ที่ถูกลงโทษสำหรับการกระทำชั่วร้าย มันนำพาปีศาจและมีพลังอำนาจวิเศษ คนอังกฤษมีความเชื่อว่าแมวดำโชคดี ยิ่งถ้ามันเดินข้ามทางเดินจะโชคดี เพราะมันจะได้นำพาความโชคร้าย เดินผ่านพ้นไป บางคนมีความเชื่อว่า ต้องต้อนรับอย่างสุภาพ ด้วยการลูบคลำแมว3 ครั้ง แล้วแมวจะนำความโชคดีมาให้ ค่ะ ก็ได้ทราบเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องแมวกันแล้วนะคะ ไม่ว่าความเชื่อจะเป็นแบบไหน แมวก็ถือเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง ที่เป็นเพื่อนร่วมเกิด แก่ เจ็บ ตาย เหมือนเหมือนกันกับเรา เขาก็ย่อมจะรักชีวิตของเขาเช่นกัน หากเรามีความรักและความเมตตาต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆการติดตาม พบกับคลิปใหม่ๆจากเราได้ ฟ้าใสณภัทชา ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ